สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอ Tammarine กันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อ Pick a Card ที่ว่าคนคุยทำไมถึงยังไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคะ อ่า แต่ก่อนที่จะไปเล่น Pick a Card กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ อ่ะ แม่หมอมีให้เลือกสามกองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ ให้ตั้งสมาธินิ่งๆ ทำใจให้สงบสงบนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับคนกองแรกเนาะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ The Fool เนาะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูกันซิว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดดวงของลูกดวงที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ ขอทราบความสัมพันธ์ระหว่างลูกดวงกับคนคุยในเวลานี้นะคะ เป็นยังไง โอเค อ่ะ กองนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบเนาะ แบบแรกก็คือคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่รักกันหวานชื่นมากเลย ไปไหนทำอะไรด้วยกันนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีการพูดคุยกันตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่รักมาก แต่เวลาโกรธก็คือโกรธกันมากเลยเนาะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ คู่ของพวกคุณเนี่ย เป็นคู่ที่อยู่ไกลกันนะคะเป็นคู่ที่อยู่ไกลกัน แต่มีความรักความผูกพันที่ดี บางครั้งอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เวลานี้กำลังนอยอีกฝ่ายบ้างว่า เอ๊ะ ตอนนี้เธอยังคิดถึงฉันไหม ความสัมพันธ์ของเรามันยังดีกันอยู่หรือเปล่านะ เหมือนมันจะดีแต่ว่าลึกๆฉันก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะ โอเค ถ้าพวกคุณมีความสัมพันธ์แบบนี้ กองที่หนึ่งคือกองของคุณนะคะ โอเค เราลองมาดูซิว่าเวลานี้ทำไมคนคุยของคุณเขาถึงไม่ยอมให้สถานะคุณสักทีนะคะอ่ะ ทำไมคนคุยของคุณกองที่หนึ่งถึงยังไม่ให้สถานะของกองที่หนึ่งสักทีโอเค เหตุผลที่คนคุยของคนกองที่หนึ่งยังไม่ให้สถานะกับคนกองที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขายังอยากเป็นโสดอยู่เนาะ เขายังรู้สึกว่าการเป็นแฟนกันเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ทำหน้าที่กันเยอะแยะ แล้วตัวเขาก็ยังไม่พร้อมเนาะ นี่เห็นไหมคะ ตัวเขาตอนนี้ยังอยากที่จะเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนอยู่ ยังอยากมีบุคลิกพราวเสน่ห์อยู่เนาะ เพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ย การที่เป็นคนโสดใครๆเขาก็หลงไหลเนาะ เออ เขาก็ยังอยากรักษาสถานะความโสด ยังมองภาพลักษณ์ของตัวเองอยู่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เท่าที่สัมผัสได้ ดูแล้ว บางคนเนี่ยก็ยังกลัวเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวด นะคะ ความเจ็บปวดเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนหลายคนเลยเนาะ บางคนเขาอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดมา หรือบางคน อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ที่เห็นคนรอบข้างเจ็บปวดกับเรื่องความรักมาแล้วประมาณว่ามีแฟนเฮ้ยฉันก็ถูกเทถูกทิ้งอ่ะ แล้วแบบนี้ฉันกับเธอเนี่ยถ้าเกิดเป็นแฟนกันความสัมพันธ์จะดีไหม นะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขายังไม่กล้าเปิดใจให้เราเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูกันนะคะ ทราบสาเหตุแล้วเนาะว่าทำไมเขาถึงยังไม่กล้าเป็น มากกว่าคนคุยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูเนาะ ว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไง เราจะมาดูไพ่ข้อความกันนะคะ อ่ะ ความรู้สึกคนคุยของคุณในเวลานี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คนคุยรู้สึกยังไงกับคนกองที่หนึ่งนะคะ ขอสามใบค่ะ เป็นแฟนกันนะ ถ้าเธอเหนื่อยเราจะคอยพัด ถ้าเธออยากพักเราจะดูแล ขอจับมือกับเธอไปตลอดได้ไหม โอเค มองว่าในกองนี้ที่จริงแล้วอะเขาอยากเป็นแฟนกับคุณ เห็นไหม ตัวเขาเองเนี่ยมีความรักความผูกพันให้กับคุณมาอย่างยาวนานหวานชื่น สมกับสถานะที่เราได้ดูกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขายังมีความกลัวเขายังเหมือนไม่กล้าที่จะทำหน้าที่ของเขานะคะ ถ้าเกิดเขามีความเชื่อมั่นมากกว่านี้ เขาก็จะสามารถเป็นแฟนกับเราได้นะคะ คุณอาจจะต้องสร้างความเชื่อมั่นในตัวเขาเนาะ โอเค งั้นต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกลกองที่สองกันเลยนะคะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองนะคะ Prince of Cup เนาะ อ่ะ ถ้าเกิดคุณกดไลค์ กด Subscribe แล้วในตอนนี้เรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนคุยกับคุณนะคะ อ่ะ ขอ ขออนุญาตเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดบอกด้วยนะคะว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคนกองที่สองกับคนคุยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค สถานการณ์ความรักระหว่างคนกองที่สองกับคนคุยเวลานี้นะคะ ดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่มีฝ่ายหนึ่งหึงหวงอีกฝ่ายมากเกินไปจนเกิดการทะเลาะกันหรือไม่ลงรอยกันได้เนาะ ซึ่งปัญหานี้มันก็เรื้อรังมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ จนเราหรือตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าการที่โดนเป็นฝ่ายจับจ้องมากเกินไปเนี่ย มันทำให้ ตัวของคนที่ถูกจับจ้องรู้สึกไม่โอเคเนาะ มันมีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ในนั้นและรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันจะไปได้อย่างยืนยาวเนี่ย มันก็ต้องมีความเชื่อใจกันไม่ใช่หรอ เนาะ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเป็นคนอารมณ์แรงหน่อยนะคะ แต่ถามว่าถ้าเกิดตัดเรื่องนี้ออกไปเนี่ย มันดีไหม มันดีมาก เพราะว่าไพ่ซื้อขายขึ้นนะคะ ไพ่นี้จะหมายถึงว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่ชอบทำอะไรด้วยกัน มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกัน ชอบอยู่ด้วยกัน มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ เป็นคู่ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกัน แต่ติดปัญหาที่ว่าขี้หึง ชอบติดตาม บางคนคุยโทรศัพท์แล้ว แฟนก็ต้องถาม เอ้ยไม่ใช่ คนคุยก็ต้องถามนะว่า เอ๊ะ เธอทำอะไรเนี่ย เธอคุยกับใคร เขาคนนั้นอยู่ที่ไหน มีสถานะยังไง เรียกได้ว่าตามเช็คตามละเอียดเลยเนาะ โอเค ถ้าเกิดสถานการณ์ความรักระหว่างคนคุยกับคุณเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือกองของคุณแล้วเนาะ โอเค ต่อมาเราจะมาดูกันนะคะ ทำไมตัวของคนคุยคนกองที่สองถึงไม่ให้สถานะกับคนกองที่สองสักทีเนาะ อืม ทำไมเขาถึงไม่ให้สถานะแฟนกับคนกองที่สองสักที ขออนุญาตเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบอกด้วยนะคะ ทำไมคนคุยของคนกองที่สองถึงไม่ให้สถานะแฟนกับคนกองที่สองสักที ร่ำรวย สาลิกาลิ้นทอง ขอพร โอเค เหตุผลที่เขาไม่ให้สถานะคุณในเวลานี้นะคะ เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าเยอะ จนถึงขั้นแบบบางคนบ้างงานเลย แล้วก็มีเวลาให้น้อยด้วยนะคะ บางเคสเนาะ แต่จุดหมายของเขาก็คือ ถ้าเกิดจะเป็นแฟนกันเนี่ย เขาต้องสามารถดูแลคุณได้ ฐานะของเขาต้องมีความมั่นคง คุณจะได้ไม่รู้สึกอายเวลาที่ได้เดินจับมือกับเขา หรือบอกทุกคนว่าเออ คนคนนี้เป็นแฟนของคุณนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้เกียรติกับคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเขาพูดอะไรเนี่ย คุณมั่นใจได้เลยว่าเขาพูดจริงทำจริงนะคะ คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะพยายามยื้อสถานะไว้หรอก เขาไม่ได้ต้องการยื้อ เขาอยากเป็นแฟนกับคุณจริงๆ และเขาพร้อมจะมอบสถานะให้คุณตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ต้องรอให้เขาพร้อมก่อนเนาะ นี่งาไพ่ของเงินขึ้นมาเลยนะคะ เขาอยากจะรอให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีความพร้อมในเรื่องความสุขสบายของเขา คุณอยากไปไหน คุณจะทำอะไรก็ได้นะคะ ขอแค่เขาเนี่ยสามารถดูแลคุณได้เนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กับเคสนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย คุณอาจจะให้กำลังใจเขาในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างหวั่นไหว แล้วก็อยากที่จะได้กำลังใจเยอะเหมือนกันเนาะ หลายครั้งที่คุณถามเขาว่า เออทำไมเธอไม่สถานะกับฉันสักทีมันนานแล้วนะ บางทีเขาก็ให้คำตอบกับคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าในเรื่องการสร้างฐานะความมั่นคงทางการเงินเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ อืม แต่ที่เขาบอกได้ก็คือเขาอะจะมั่นคงกับคุณและรักคุณแค่คนเดียวนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาเขาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ อ่ะ ต่อมาเราจะมาดูไพ่ข้อความจากเขากันนะคะ ไหนลองมาดูซิ คนคุยของคนกองที่สองอยากจะบอกอะไรคนกองที่สองคะ เธอทำให้รู้สึกเหมือนมีรักแรก ขว้างเธอไม่พ้นใจ อะไรก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอแล้วนะคะ โอเค สำหรับคนกองที่สองก็จบกันไปแล้วนะคะ ขอให้คุณมีความรักที่ดีนะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ไพ่ The Magician เนาะ ก่อนอื่นเราจะขอดูก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ระหว่างคนคุยกับคนกองที่สามเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขออนุญาตเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดดวงด้วยนะคะ ว่าสถานการณ์ระหว่างคนคุยกับคนกองที่สามตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค สถานการณ์ระหว่างพวกคุณทั้งสองคนนะคะ เวลานี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อย take action อีกฝ่าย หรืออาจจะไม่ได้ take action เลย ในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยพยายามจัง พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามจะเข้าหาอีกฝ่าย พยายามดูแลคอย take care ต่างๆนะคะ ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยก็เหมือนจะเน้นการทำงาน เน้นชีวิตของตัวเองเป็นหลัก ส่วนใหญ่เป็นการทำงานเนาะ อืม โฟกัสแต่การทำงาน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอกแม้แหวะ แม้แต่แบบเวลาให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้มีเวลา แต่ถามว่ารักอีกฝ่ายไหม รักอีกฝ่ายที่ take care ดูแลกันไหม รัก รักมาก ห่วงมาก แล้วก็มักจะคอยแอบส่องเวลาที่ว่างด้วย แต่ว่าภายนอกเป็นคนซึนๆ ปากแข็ง ไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกนะคะ ถ้าสถานการณ์ของพวกคุณสองคนตรงกับกองที่สาม กองนี้คือกองของคุณแล้วนะคะ โอเค ถ้าตรงเรามาดูกันต่อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขอมาดูสถานการณ์หลักกันเลยนะคะว่า ทำไมตัวของเขาถึงไม่ยอมให้สถานะแฟนแก่คุณค่ะ ทำไมคนคุยของคนกองที่สามถึงถึงไม่ให้สถานะของคนกองที่สามสักที อ่ะ รู้สาเหตุแล้ว สาเหตุที่คนคุยของคนกองที่สามไม่ให้สถานะแก่คุณนะคะ เป็นเพราะว่าตัวเขารู้สึกนะ ว่าตอนเนี้ย ตัวเองอาจจะยังไม่เหมาะสมกับการเป็นแฟนมากพอ อืม ก็แหงล่ะ เพราะว่าเขาก็ทำงานเยอะ ส่วนใหญ่มักจะเอา เวลามาอยู่แต่กับตัวเอง ทำอะไรกับตัวเองอะเนาะ เขารู้นะว่ามันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้อะ เพราะว่า ชีวิตเขามันไม่เหมือนชีวิตเราอะ ชีวิตเรามีเรื่องสุขสบายเยอะ มีเวลา take care ดูแลเขา อันนี้เขารู้ แต่ชีวิตเขาอะ เราเคยเข้าใจเขาบ้างไหมอะ เราเคยเข้าใจเขาบ้างไหมว่า เขามีเวลาน้อยมาก ข้อจำกัดของเขาในเรื่องการงานเนี่ย คือเงินก็ต้องหา สร้างเนื้อสร้างตัวก็ต้องทำ แล้วเขาอาจได้รับแรงกดดันจากคนที่บ้าน ได้รับแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมด้วย เราเคยถามเขาบ้างไหม นะคะ เขาเองเนี่ยก็พยายามจะเป็นคนรักที่ดีนะ พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองด้านการ take action แต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จเท่าที่ควรเนาะ แต่เขารักคุณ ที่พูดได้เต็มปากคือเขารักคุณแน่นอนค่ะ เพียงแค่เขาอะอยากที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้เนาะ คือเอาจริงๆ แค่เวลาทานข้าว เวลาที่จะได้เช็คข้อความอะไรเงี้ย มันยังยากเลยนะคะ คนคนนี้ต้องบอกว่าถ้าเวลางาน เขาต้องเป็นงาน แต่ถ้าเวลาที่ว่าง เขาจะพยายามหาวิธี ดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนที่เขารักด้วยนะคะ แม้ว่าการดูแลคนที่เขารักเนี่ย มันจะเป็นแบบลุคจริงจัง ไม่ใช่การ take action หวานๆ เช่นแบบเวลาที่คุณป่วยเนี่ย เขาก็จะพยายามเข้าหาคุณถามไถ่คุณว่า เออ เธอเป็นยังไงบ้าง ดูแลตัวเองดีไหม เออ ช่วงนั้นถ้าเราว่างเราจะไปหานะ เขาจะเป็นสายแบบนี้ค่ะคุณ อืม ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง พยายามที่จะเป็นคนที่ take care เรากลับบ้าง แม้ว่ามันอาจจะยังไม่ดีเท่าที่กับคุณทำ แต่เขากำลังวาง plan อยู่เนาะ คนคนนี้ใช้เวลาวาง plan นาน คิดได้แต่อาจจะทำยากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้ตัวเองดีแล้วอยากจะให้เวลาตัวเองหน่อยเนาะ เขามีมุมมองความคิดแบบผู้ใหญ่แหละ เขารู้ดีว่าถ้าเกิดเขายังปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้แล้วเป็นแฟนกันเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นคุณที่เป็นฝ่ายเสียใจอยู่ดี เพราะฉะนั้นขอเวลาให้เขาหน่อยนะคะ แล้วถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะรีบปรับทุกอย่าง รีบทำให้คุณกลายมาเป็นคนที่เขารักสุดหัวใจเป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ โอเค สาเหตุก็มาจากเรื่องนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเวลานี้เป็นยังไงนะคะ เราจะมาดูผ่านไพ่ข้อความกันเนาะ ตอนนี้คนคุยของคนกองที่สามเขารู้สึกยังไงคนกองที่สามเขาอยากจะบอกอะไรเรา อย่าทิ้งฉันไปรั้งขาเธอไว้ เธออย่าไปจากฉันเลยนะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะนี่ไงเขาอยากจะปรับตัวกับเรานะคะ ขอโอกาสให้เขาหน่อยนะ ต่อมานะคะ ใบที่สาม ขอเพียงแค่เธออยู่ตรงนี้ และขอให้ฉันอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอก็เพียงพอแล้วนะคะ โอเค นี่คือความรู้สึกโดยรวมของเขานะคะ ถ้าใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาดูได้ผ่านทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ